ในลำดับต่อไปนะคะ ท่านรักษาการนายกสภาการแพทย์แผนไทยค่ะ ที่ปรึกษากลุ่มแพทย์แผนไทยช่วยไทย ท่านก็มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องที่เรียนรู้จนมาถึงวันสุดท้ายของค่ายเช่นกันค่ะกราบเรียนเชิญท่านพลเรือเอกชาญชัยเจริญสุวรรณค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ครับครับสวัสดีอาจารย์หมอเขียว อาจารย์นิดหน่อยคณะวิทยากรทุกท่านแล้วก็ผู้รับการอบรมรุ่นที่สิบสาม ครับก็อย่างที่พูดกันนะครับว่าเวลาเนี่ยมันไวนะ แป๊บแป๊บแป๊บหนึ่ง สิบวันผ่านพ้นไปก็ปิดหลักสูตรแล้ว แล้วรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่สิบสาม เราถือว่าเลขดีนะ เลขสิบสามถือว่าเลขดีครับ ก็ช่วงนี้จะเห็นว่าอากาศก็แปรปรวน นะ โอไมครอนก็ระบาดหนักทุกหย่อมหญ้า ตัวเลขของทางราชการเนี่ยผมว่าไม่จริงโดยสิ้นเชิงเลย นะเพราะว่า ตอนนี้ไม่ว่าพูดไปถึงใครๆก็ ในครอบครัวติด มันอยู่ทุกหนทุกแห่งนะครับเพราะในคลัสเตอร์เลิกพูดพูดเลย ถึงถึงคนไม่ไปไหนก็มีโอกาสติดแสดงว่ามันอยู่ในบ้านแล้วแหละ เพราะฉะนั้น การดูแลตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับโดยเฉพาะ ถ้าใช้องค์ความรู้ของแพทย์แผนไทยใช้องค์ความรู้ของแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกที่ท่านได้รับการอบรมไปสิบวันเนี่ย ก็จะมีส่วนช่วยเยอะเลยทุกท่านคงเข้าใจแล้วนะครับว่ายาเก้าเม็ดเป็นยังไง จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไง จะเอาไปช่วยเหลือสังคมได้ยังไง และเอาไปช่วยเหลือโลกสำหรับผู้ที่อยู่ในต่างประเทศทุกๆคนด้วยนะครับ ก็เป็น อีกรุ่นหนึ่ง ที่รับการอบรมครบจบ แล้วก็ได้ประโยชน์ กับตัวเอง นะ ก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยก็จะนำองค์ความรู้ตรงนี้ ไปใช้ แล้ว โลกนี้มันก็น่าจะอยู่คู่กับเรา นะ ไปอีกนานเผลอๆมันถึงหายไปมันก็จะเกิดการระบาดใหม่ นะแล้วแล้วก็ผมคิดว่าทุกคนคงได้ยินแล้วนะครับว่า ไอ้กลายพันธุ์ตัวใหม่ไอ้ บี เอ สิบสอง อะไรเนี่ยมันก็มาถึงเราแล้ว ซึ่งตามกระแสข่าวนะครับเขาก็บอกมันร้ายกว่าตัวเก่าอีก นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ความหวังของเราที่ว่า จะเห็นว่ามันคลี่คลายไปก็ต้องรอหลายหลายคนทำนายนะครับว่าประมาณเดือนต้นเดือนเมษาถึงกลางเดือนเมษาหรือทั้งตลอดเดือนเมษาเนี่ยเราจะเจอศึกหนัก นะก็อยากจะให้ทุกคนระมัดระวังไว้ด้วย นะความรู้ที่ทุกท่านได้รับ เป็นการดูแลตัวเอง เป็นวิธีแก้ปัญหาสุขภาพที่ดีที่สุดนะ ก็ หวังว่า เกิดประโยชน์ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคณะวิทยากรทุกคน นะครับก็ผมก็จะพูดทุกครั้งครั้งนี้ก็พูดอีกเหมือนกันนะครับว่า ความเป็นจิตอาสา แล้วก็ทำ ด้วย อาสาจริงๆโดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ผมยังไม่ได้ยินข่าววิทยากรเนี่ยติดโควิดเลยนะ <laughs> หรือหรือว่าติดแล้วกลัวเสียชื่อไม่บอกแล้วรักษาหายก็แล้วแต่นะแต่ผมว่าอันนี้สง
ยังค่ะ ยังไม่ติดค่ะ <laughs>
ก็มีตั้งหลายคนนะผมว่ามีตั้งหลายคนเลยนะผมก็ก็คิดว่านะครับว่าอานิสงส์ ที่ทุกคนได้ทำเนี่ยได้จิตเป็นกุศลเนี่ย อบรม ประชาชนอบรม ทุกรุ่นที่ผ่านมาเนี่ยมันส่งผลบุญให้ทุกคนเนี่ย ได้ปลอดโรคปลอดภัยทุกคนนะครับโดยเฉพาะ ไอ้การฟังธรรมเนี่ยผมว่ามันก็เป็นกุศลอันอันหนึ่งมันก็เกิดประโยชน์อีกส่วนหนึ่ง นะฮะ ก็ขอให้ ผู้ที่เข้ารับการอบรมรุ่นที่สิบสามทุกท่านนะครับ ได้มีสุขภาพดี นำหลักธรรมหลักการสอนไปปฏิบัติแล้วก็อย่าลืมนึกนะครับถ้าท่านจะท้อเมื่อไหร่เนี่ยให้นึกถึงหน้าวิทยากรเข้าไว้นะครับ เพราะเพราะว่าท่านทุ่มเทจริงๆนะให้นึกถึงอาจารย์หมอเขียว ซึ่งมีจิตเป็นสาธารณะนะครับก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ท่านพลเรือเอกชาญชัยเจริญสุวรรณค่ะ มาให้กำลังใจกับพวกเราทุกครั้งเช่นกันค่ะ พี่น้องก็ได้กำลังใจจากผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ